สำหรับวันนี้นะครับทีมชาติไทยของเรานะครับพรีวิวก่อนเกมการแข่งขันเจอกับเจ้าภาพอินโดนีเซีย
เป็นบทท้าทายบทแรกและบทใหญ่เลยอ่า
ครับโอ้บทแรกก็คือหมายถึงสองเกมแรกไม่ใช่
ก็อันนี้แหละของแท้แล้วเพราะว่าอินโดนีเซียถือว่าเป็นทีมชั้นนำในอาเซียนแล้วกัน
อ่า ทีมชาติอินโดเนี่ยในรอบรองชนะเลิศที่จะเจอกับทีมชาติไทยผมว่าเขาคงใส่เต็มแม็กแน่นอน
คือแน่แหละอินโดนีเซียเล่นในบ้านแตงโม
ครับ
แต่ความคาดหวังมันสูง
แต่มาโฟกัสทีมชาติไทยดีกว่า
อืม
จะเล่นยังไงในการเจอกับอินโดนีเซียแล้วชุดนี้มีจุดเด่นตรงไหนที่จะสามารถเอาชนะอินโดได้
ผมคิดว่าการเล่นนะอันดับแรกคืออาจจะต้องใช้มิดฟิลด์ตัวรับสองคน
สิบเอ็ด ตัวจริงทีมชาติไทยชี้ชะตาเจอกับอินโดตบเจ้าภาพล่วงคาบ้าน
ครับ อืม ก็ต้องทำอย่างนั้นแหละ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้อยู่กับโค้ชเต้ยกับแตงโมเช่นเคยนะครับพี่เต้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้นะครับทีมชาติไทยของเรานะครับพรีวิวก่อนเกมการแข่งขันเจอกับเจ้าภาพอินโดนีเซีย
ครับ
คือต้องบอกเลยครับว่านัดนี้สำคัญมากแล้วก็เป็นการชี้ชะตาในการเข้ารอบชิง
เป็นบทท้าทายบทแรกและบทใหญ่เลยอ่า
ครับโอ้บทแรกก็คือหมายถึงสองเกมแรกไม่ใช่
ก็อันนี้แหละของแท้แล้วเพราะว่าอินโดนีเซียถือว่าเป็นทีมชั้นนำในอาเซียนแล้วกันอ่า
อ่า ครับ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าถ้าหากว่าจะดูในชาติอาเซียนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันหมดแล้วเนาะ
ผมให้น้ำหนักถ้าตัวผมนะผมให้อินโดนีเซียหนึ่งแล้วก็เวียดนามสองในความแข็งแกร่งของในภูมิภาคอาเซียนอ่า
เออ อ่าไม่นับเรา
ไม่นับเราใช่ครับ
ลองลงมาก็เป็นมาเล
ใช่ครับอืม
นะฮะอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วสี่ทีมยักษ์ใหญ่แต่เอาจริงนะฟิลิปปินส์ทุกวันนี้ก็ไม่ง่าย
อืม ฟิลิปปินส์ก็แข็งแล้วอ่าฟิลิปปินส์ก็อันดับสามอันดับสี่แถวๆนี้สลับกับมาเลสลับไปสลับมาอืม
เออ อยู่ที่ว่าเขาได้ตัวตัวใครมา
เพราะว่าเขามีนักเตะทั่วโลกที่เป็นลูกครึ่งหรือลูกเสี้ยวแล้วเขาก็มีการโอนถ่ายเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอืม
ครับซึ่งล่าสุดเลยถ้าพูดถึงเรื่องนี้นะ
ครับ
อินโดชุดใหญ่เตรียมอีกสอง
โอ้โห
สิบเก้าไม่พอ
ยัดเต็มแม็กเลยเหรอเนี่ย
ต้องการยี่สิบเอ็ดตัว
โอ้โห โอ้ตาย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 
คือไม่หรอกคือผู้เล่นมันบาดเจ็บเยอะ
ครับ
คือพอมันบาดเจ็บมันก็ไม่ได้เสริมมาไง
ทางออกคือ
ก็หาใหม่เลย
สุดยอด
จะไปหานักเตะที่ไหนล่ะเมื่อจะโอนเลย
<laughs> สุดยอดครับ
นะครับแต่เขาอ่ะข้อดีของเขาก็คือว่าเขาอาจจะไปเล็งหานักเตะที่แบบมีความเป็นลูกเสี้ยวหรือว่าเอ่อญาติญาติแบบในยุคก่อนๆเนี่ยมีใครบ้าง
ครับ ครับ ครับก็ก็ต้องบอกด้วยว่าข้อจำกัดของแต่ละประเทศมันแตกต่างกันการโอนสัญชาติแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกันบางทีเราอาจจะเห็นว่าประเทศนี้ทำไมโอนง่ายประเทศนี้โอนไม่ได้มันแล้วแต่ลักษณะแต่ละประเทศใช่ครับอืม
มันมีความเสี้ยวไง คือถ้าบ้านเราอ่ะถ้าพูดกันตามตรงนะถ้าเราไปค้นยังมีเยอะนะ
ครับแต่แต่มันจะติดข้อจำกัดนี้พี่แตงโมมันจะติดตรงว่ามันต้องทำบัตรประชาชนตั้งแต่ก่อนอายุเท่าสิบห้าถ้าจะไม่ผิดนะต้องทำบัตรประชาชนด้วยเออมันถึงจะมีหลักฐานทุกอย่างเยอะมากค่อนข้างเยอะพอสมควรอืม
เสี้ยวอ่ะเอาเสี้ยวเลยอ่ะ อ๋อ ครับอ่ะแต่ว่าถ้าจะหากันจริงๆผมว่า ก็น่าจะมีโอกาสเจอมากขึ้นแล้วกันนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยในรุ่นเล็กๆอย่างเงี้ยก็มีคนติดต่อเข้ามาเยอะเหมือนกัน
ทำได้อ่า ครับ ก็ดีนะผมว่าดีนะอืม
อ่านะครับอ่ะแต่ก่อนที่เราจะพรีวิวกันรอบรองชนะเลิศเพื่อเข้าสู่รอบชิงเนี่ยนะครับต้องบอกคำว่าถ้าเครียดมากไม่ได้นะเชียร์บอลเนี่ย
อืม
ผมร่วง
แล้วทำไงล่ะ
อ้าวนี่เนี่ยฮะแชมพูเลยครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าตัวเนี้ยคือของเราเอง
โอ้โห อ่า
เราทำเองอยู่แล้วใช้เองด้วย
ผมนี่ต้องใช้เยอะนะเพราะวิชาชีพผมมันเครียดมันเลยต้องสระหน่อยเออ
ครับ อ่า ไม่คือแบบบางคนเนี่ยชอบแบบเหมือนว่าเออผมร่วงหรืออะไรอย่างเงี้ยผมว่าใช้ตัวเนี้ยดีนะครับคือเขาดูแลเส้นผมนะครับป้องกันขาดหลุดร่วงคือต้องบอกว่าตอนนี้ก็ขายอยู่ใน
ครับ อืม อืม
Shopee สามารถซื้อที่ตะกร้าได้เลย
โอ้โห พูดแล้วเดี๋ยวหมดรายการนะไปกดซะหน่อยอืม
ลองดูใช้ได้สบายๆ แปดเก้า ขวดอะใช้ทั้งปีอะบอกเลยถูกด้วยไม่ถึงพัน
โอ้ สบายครับอืม โอ้เยี่ยม
<laughs> จริงนะครับอ่ะว่ากันไปนะครับเรามาดู ทางด้านของทีมชาติอินโดกันก่อนดีกว่านะครับทีมชาติอินโดเนี่ยในรอบรองชนะเลิศที่จะเจอกับทีมชาติไทยผมว่าเขาคงใส่เต็ม max แน่นอน
คือแน่ล่ะอินโดนีเซียเล่นในบ้านนะโม
ครับ
แต่ความคาดหวังมันสูงแล้วคนอินโดนีเซียเนี่ยค่อนข้าง
อ่า
บ้าฟุตบอลคิดออกไหม
aggressive อืม
แหล่งข่าวผมเนี่ยนะเขาบอกว่าอินโดนีเซียเนี่ยไม่ว่าบอลเด็กหรือบอลผู้ใหญ่คนดูเยอะตลอดและที่สำคัญทีมไหนที่เจออินโดนีเซียเนี่ยอย่าให้แฟนๆอินโดนีเซียรู้เรื่องนะว่าพักที่ไหน
อืม อืม ครับ
จะไปก่อกวนถึงโรงแรมไม่ให้หลับไม่นอนขนาดนั้นเลยอ่ะอืม
อืมผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยอย่าว่าแต่อินโดเลยคือชาติหลายๆชาติเนี่ยนะบางทีถ้าแบบมันไม่สนใจมันทำหมดอะ
ครับ มีแท็กติกนอกสนามด้วยเออ
เออแต่ว่าแต่ว่า ยู ยี่สิบสาม ผมว่าอาจจะยังไม่เท่าไหร่เพราะว่าเขาคิดว่าเขาน่าจะแข็งแกร่ง
อืม
ในชุดนี้
ครับ
คือตอนเนี้ยเขาคิดว่าอินโดนีเซียเนี่ยพร้อมที่สุด
ครับ
ในการเล่นทุกนัดเจอกับอาเซียนและที่สำคัญเป็นเจ้าบ้านด้วย
อืมอืม อืม
ได้ดูฟอร์มของอินโดบ้างไหมครับเป็นไง
ก็ค่อนข้างดูติดตามน่าสนใจดีครับ มีการเล่นที่หลากหลาย มีกลิ่นอายของยุโรป แล้วก็ที่สำคัญพละกำลังค่อนข้างดีอืม
อืม อืมเป็นยังไงฮะเล่นในล่าสุดเนี่ยเล่นในระบบ สี่สามสาม มาเจอกับมาเล
ครับ เขาเขาจะเล่นค่อนข้างบีบเร็วข้างบนใช้ตัวแรกก่อนในการเคลื่อนพอเคลื่อนได้ได้มุมแล้วปุ๊บเพื่อนจากแถวสองจะเคลื่อนไปปิดแย่งบอลทันทีอืม
อืม ครับนะฮะคือริมเส้นเท่าที่ผมดูนะริมเส้นก็แบบมาได้รวดเร็วมากเบอร์สิบเจ็ดเบอร์สิบเอ็ดเนี่ยนะครับก็เป็นวิกเตอร์แล้วก็มีกองหน้าเป็นเรเว่น
ครับ ครับ ครับ
นะครับมีหมายเลขแปดอีกคนนะครับ ฮันนาน
อืม
นะครับอยู่ตรงกลางคือเรียกได้ว่าเกมที่เจอกับมาเลเซียเนี่ยเอาจริงถ้าคมเนี่ยน่าจะยิงได้
คืออินโดนีเซียชุดนี้จุดเด่นคือความเร็วการจี้เข้าทำในแดนกลางแล้วก็การตัดเข้าด้านพื้นที่ด้านใน
ลูกสองลูก ครับ
แต่จุดปัญหาคือยิงยังไม่ค่อยคมเท่าไหร่
อืมแต่ในรอบแรกเนี่ยพวกเขานะครับมีเจ็ดคะแนน
อืม ครับ ครับ
จากการชนะสองเสมอหนึ่งก็ไม่แพ้ใครเลยก็ถล่มทลายในการเจอกับบรูไนมาแล้วก็ยิงฟิลิปปินส์แต่ว่าเขาสลับตัวนะ
ครับ ครับ คือมันก็ต้องทัวร์นาเมนต์ที่มันแข่งกันติดๆเงี้ยมันต้องมีการหมุนเวียนผู้เล่นเป็นเรื่องปกติอืม
ครับ ครับ แล้วเขาก็รับจบว่าเป็นกลุ่มเดียวที่มี สี่ ทีมด้วยแล้วก็ตัดแต้มทีมสุดท้ายออกนะครับ
ครับ ครับ
เพราะว่ากลุ่มอื่นเนี่ยก็จะเป็นแค่เวียดนาม กัมพูชา ลาว ไทย เมียนมา ติมอร์ ก็คือสลับกันไป แต่ดูเอาจริงๆนะ
ครับ
ในรอบแรกเนี่ย
อืม
ถ้าดูตามฟอร์มแล้วเนี่ย อินโดนีเซียดูจะแข็งแกร่งที่สุดเลย
อืม
นะครับ เพราะว่าอย่างเราเนี่ย เรายังไม่ได้โชว์ศักยภาพ เอ่อ ศักยภาพอะไรขนาดนั้นเลยนะ
คือของเราเขาเรียกว่าเล่นในมาตรฐานที่เป็นที่หนึ่งของสายมาแล้วกันเราเรียกอย่างนี้ดีกว่ายังไงก็จบเป็นที่หนึ่งเพราะนั้นเนี่ยเราก็เขาเรียกว่าปรับกำลังปรับทีมอยู่เข้าสู่รอบรองแล้วอืม
อืม ครับ แล้ว <laughs> คือถ้าเรียกว่าปรับทีมไม่รู้จะปรับยังไงเหมือนกันนะ
มันก็มีพัฒนาการแล้วกันเรียกว่ามันต้องเล่นและโดยเฉพาะการเจออินโดนีเซียเนี่ยผมเชื่อว่าโค้ชเนี่ยต้องเห็นหลายๆอย่างพร้อมกันต้องทำให้มันดีขึ้นเพราะว่าเนี่ยเป็นบททดสอบทั้งตัวนักเตะทั้งตัวโค้ชเองแน่นอนอืม
เออ อืมนะครับ ซึ่งเกมนี้ครับ เดี๋ยวเล่นกันวันที่ ยี่สิบห้า ช่วงเวลา สองทุ่มนะครับอ่ะทั้งฝั่งอินโดผมว่าก็เราก็ทราบประมาณนึงแล้วแหละนะ
ครับ
ว่ามีตัวไหนมีตัวต่างชาติเบอร์สิบเจ็ด
ครับ
เนี่ยก็เป็นแคนาดาลูกครึ่ง
อืม
นะครับ แล้วก็กองหน้านะครับ ลูกครึ่งเนเธอร์แลนด์
ครับ เห็นชัดเลยอืม
อ่าแล้วก็มีคนหนึ่งลูกครึ่งเยอรมันก็จะมีแค่นี้ไม่ได้เยอะมาก
ครับ
นะครับ แต่มาโฟกัสทีมชาติไทยดีกว่า
อืม
จะเล่นยังไงในการเจอกับอินโดนีเซียแล้วชุดนี้มีจุดเด่นตรงไหนที่จะสามารถเอาชนะอินโดได้
ผมคิดว่าการเล่นนะอันดับแรกคืออาจจะต้องใช้มิดฟิลด์ตัวรับสองคนก่อนเพราะเจอเจ้าบ้านอันดับสองคืออาจจะถ้าเป็นผมนะผมคิดนะช่วงแรกๆอ่ะอินโดนีเซียเขาต้องมาบุกเราแล้วเราอาจจะย้อนสอนในการบุกเขาเลยโดยการช่วงสิบนาทีแรกอาจจะลองเลยบีบบุกลองดูพอไม่ได้ก็กลับมาเล่นตรงกลางอืม
ครับ อืม อืมเท่าที่ผ่านมาเนี่ยชุดเนี้ยอยู่ยี่สิบสามตั้งแต่นิชิกายะแล้วพี่เต้ย
ครับ
ก็คือว่าไอการบีบการเพรสเนี่ยศักยภาพที่เราทำได้เนี่ยมันดีขนาดไหนฮะ
ครับ คือเรียกว่ามีความเข้าใจในพื้นฐานการบีบเร็วบีบสูงทำได้ดีแต่ส่วนสภาพร่างกายนั้นเนี่ยอาจจะมีปัญหาในช่วงหลังจากนาทีเจ็ดสิบ
อืม อืม
เพราะนั้นเนี่ยตรงนี้ต้องถนอมร่างกายไว้เพราะว่าหนึ่งมันเล่นติดๆกันมาสองนัดแล้ว
อืม
สองสภาพอากาศที่ไม่คุ้นเคยสภาพสนามอีกแบบหนึ่งเนี่ยมันทำให้แรงมันหายไปได้เพราะนั้นต้องบริหารตรงนี้ให้ดีอาจจะเป็นช่วงๆในการบีบไม่ใช่ไล่ตลอดเวลาไม่งั้นเด็กจะไม่ไหวอืม
อืมแล้วก็เห็นมีข่าวมาว่าเรื่องสภาพร่างกายเนี่ยหลายๆคนก็เริ่มที่จะแบบเหมือนว่าเจอเรื่องของสภาพการเป็นอยู่ที่นั่นเรื่องของอาหงอาหารอะไรเงี้ยทำให้แบบเรี่ยวแรงอะไรเงี้ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วย
เป็นเรื่องปกติของนักบอลแต่ละประเทศครับโดยเฉพาะเด็กๆของไทยเรามันไม่ชินปากแต่ว่าก็ปรับกันได้ทีมงานผมเชื่อว่าก็มีการเตรียมไม่ว่าจะเป็นเชฟที่เป็นคนไทยที่นู่นก็ช่วยเหลือกันผมว่าตรงนี้น่าจะแก้ไขได้อืม
อืม อืมเพราะว่าจากรายงานมาเนี่ยเหมือนมีคนท้องส่งท้องเสียเหมือนกันนะ
เอ้าเหรอครับ
เออเหมือนรายงานว่าจะมาอย่างนั้นนะครับแต่ว่าโอเคแหละด้วยระยะเวลา
อืม อืม
สามสี่ วันมันน่าจะพอช่วยได้ไหม
อืม มันเป็นเรื่องปกติมันมันอาจจะมีนิดหน่อยไม่มีอะไรเยอะหรอกพวกนี้มันก็มีแพทย์ประจำทีมอยู่แล้วพวกนี้เขาดูแลกันได้อืม
อืม อืมนะครับตรงเนี้ยเรื่องของสภาพร่างกายอ่ะเท่าเท่าที่ทราบมาก็น่าจะเป็นห่วงที่สุดแล้วแหละ
ครับ
นะครับอ่ะแต่ว่าแน่นอนแหละครับในการเจออินโดที่พี่เต้ยบอกก็คือมีตรงกลางตัวรับสองคนแต่ว่าเกมตรงไหนฮะที่สำคัญมากที่สุดเลยนอกเหนือจาก
ครับ
ตรงกลางตัวรับแล้ว
ตรงกลางตัวรับตรงไหนที่สำคัญนะครับผมเรียกว่าแดนหน้าแล้วกัน
อืม
ข้างหน้าเนี่ยต้องลงมาปิดบอลแรกของเขาให้ได้ก่อนถ้าเราเปิดเมื่อไหร่อินโดนีเซียสังเกตไหมถ้าเขามีโอกาสบางครั้งถ้าเขาเห็นเขาเตะยาว
อืม อืม
เปลี่ยนช่องเลยจากขวาหลังมาซ้ายหน้าจากซ้ายหลังไปขวาหน้าเขาจะโจมตีเร็วด้วยใช้ตัวริมเส้นอืม
อืมก็คือหยุดการวางบอลของเขาก่อน
บอลไดเรกยาวสลับฝั่งเนี่ยแหละน่ากลัวมากอืม
อ่า มาบ่อยมากนะ
อินโดเขาใช้นะเขาเก่งนะเขาเขาค่อนข้างแล้วเขาชอบจี้นะเขาวิ่งตัดบอลรับบอลตัดเข้าในเพื่อยิงเลยอืม
เออชอบแทงนะ เออ ครับเพราะฉะนั้นแล้วภาระของเราจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่แบ็คถูกป่ะ
มันต้องคนแรกไปป้องกันอย่าให้เขาเล่นบอลง่ายอย่ามีพื้นที่ว่างเยอะไม่งั้นถ้าว่างเยอะเขาเห็นแล้วเขาส่องเลยอืม
อ่าแล้วสุ่มเสี่ยงด้วยนะผมว่าถ้าโดนวางบ่อยถ้าตามไม่ทันสักทีสองทีเห็นแผลแต่ว่าโอเคลดเปอร์เซ็นต์ในการที่ว่าจะถูกเขาโจมตีเนี่ยคือถ้าเราปิดในแนวที่เขาจะวางอ่าคนแรกมา
อันตราย ใช่ครับ ครับ ครับ คนแรกใช่ครับไม่ว่าเป็นใครก็ตามอยู่ใกล้บอลเนี่ยแหละสำคัญ
ช่วยได้แน่นอน
ถูกต้องครับ
นะฮะการเราก็ตัดการโจมตีแบบนั้นมา
ถูกต้องครับ
ซึ่งข้างในเนี่ยพี่เต้ยมองว่าทีมชาติไทยถ้าวัดกันในแผงด้านในเลยเนี่ยเรา
ผมคิดว่าไทยเราเนี่ย ต้องปรับการยืนมิดฟิลด์ให้มันแคบลง
อ่า
ตรงกลางแน่นลงหรือเรียกว่า compact ให้มันแน่นให้เขาออกข้างด้วยลูกเลียดเพราะว่าเขาจะแทงทะลุไม่ได้แล้วพอแทงทะลุไม่ได้เนี่ยมิดฟิลด์เขาไม่สามารถจับจ่ายได้เนี่ยมันก็สามารถเป็นการเล่นป้องกันได้ถ้าเขาจะโยนแล้วก็ถอยมาเก็บบอลได้อืม
อืม เออแต่ว่าหลักๆเลยอย่างแรกอย่าให้โยน
เพราะว่าถ้าเกิดจังหวะที่เราลอยทั้งแผงทั้งหมดเนี่ยแล้วเขาเซตบอลจากแดนเขาเมื่อไหร่มีช่องว่างเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะหลอกให้เราลอยขึ้นมาให้มันมีพื้นที่หลังลายแล้วเขาจะโจมตีเร็วเลยอืม
อืม อืม อ่ะเพราะฉะนั้นนะครับ เรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าการที่เราจะเจออินโดเนี่ยโอเคเมื่อกี้เราเห็นแล้วว่าแท็กติกวิธีการสำหรับพี่เต้ยเนี่ยมองว่าอันนี้จะ
ครับ ครับ ครับ
work นะครับแต่
ครับ
สิบเอ็ด ตัวจริงทีมชาติไทยชี้ชะตาเจอกับอินโดตบเจ้าภาพล่วงคาบ้าน
ครับ อืม
<laughs>
ก็ต้องทำอย่างนั้นแหละเออ
พูดเหมือนไม่ได้ดูนัดแรกนัดสอง
เอานะฟุตบอลมันปรับกันได้อ่าในระหว่างทัวร์นาเมนต์อืม
โอเคโอเคอะยอมเสี่ยงเสี่ยงสหกันนิดนึงนะฮะ
ครับ ครับ
อ่ะผู้รักษาประตูคนเดิมแน่นอน
ต้องเป็นคนนี้คนเดียวครับอืม
อ่าสรวัตรโพสมันไม่ได้ทดสอบเลยเนาะ
ครับ ก็ยังไม่มีแต่ว่า
เฮ้ยมีเซฟมีเซฟ
มีหนึ่งลูกนัดนัดที่แล้วที่เซฟเบียดเสาอ่าอ่า
เออ เออลูกนั้นแต่ว่าเป็นมุมของเขาอยู่แล้ว
อ่า แต่ว่าก็ถืออยู่ในมาตรฐานอยู่อ่า
อ่าจะเอาจริงๆนะยังไม่ได้โชว์เกมนี้น่าจะได้โชว์
นัดเนี้ยแหละรู้กันเราอาจจะทำได้ดีโดยประตูไม่ทำงานเลยก็ได้อ่า
ก็ไม่รู้ไม่รู้นะฮะประตูพูดมากไม่ได้ยังไม่เห็น
ครับ ใช่ครับ
นะครับกองหลังเนี่ยผมเห็นแล้วว่า แหมผมก็ไม่มั่นใจเพราะว่ามันเจ็บหรือไม่เจ็บหรือยังไงนะครับคู่เซนเตอร์แบ็กอะ
ผมคิดว่าน่าจะกลับมาเป็นคู่ของเกมแรกนะ
ชนภัทรบัวพันธ์
อ่า น่าจะกลับมาเล่นครับ
กับภัทรพลศึกษากิจ
ใช่ครับกลับมายืนคู่กัน
อ่าคู่นี้มีอะไรกังวลไหม
ตอนนี้ผมว่าจังหวะเขาเข้ากันแล้วนะเพราะว่าดูแล้วว่าไม่น่ามีปัญหาการสื่อสารก็ดีขึ้นทุกอย่าง
อืม ช้าล่ะช้า
ความช้าจะมีบ้างแต่ชดเชยกันได้อืม
อืมนะครับริมเส้นเนี่ยวันนี้ผมว่าเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับทีมชาติไทยมากๆในการเจอกับอินโดเพราะว่าริมเส้นเขาดีมากเพราะฉะนั้นแบ็คเราต้องดี
อืม ครับ ครับ ใช่ครับ
สองคนเนี้ยพลเอกกับสพลเนี่ย แน่นอน
ค่อนข้างต้องยืนเพื่อเล่นเกมรับแน่นอน
อืม
เอารับไว้ก่อนชัวร์แล้วค่อยว่ากันในด้านเกมรุกอืม
ไม่ต้องวิงนะ
ไม่ต้องขึ้นขนาดนั้น
เออ
อยู่ที่จังหวะของเกมแล้วก็ระหว่างครึ่งเนี่ยโค้ชอาจจะสั่งมีการปรับแท็กติกนิดๆหน่อยๆแล้วแต่อ่า
อืม ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ถ้าหากว่าเป็นสองคนนี้ก็ต้องเอาให้อยู่
ผมค่อนข้างมั่นใจในเกมรับสองคนนี้นะตอนนี้อืม
เออเกมรับเขาดีอยู่แล้วเขาเด่นกว่าเด่นกว่าเกมรุกเนาะ
ใช่ครับ ครับ
ขณะที่ตรงกลางตัวรับอย่างที่พี่เต้ยบอกเนี่ยว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ
ครับ
คือเอาทางด้านของเสกสรรเนี่ยดันขึ้นไปข้างบน
ครับ
นะครับ แล้วก็ชัยพลอดทน
ใช่ครับ
นะครับ ลงมาคู่กับสิทธา
อาจจะยืนคู่กับสิทธา
เออ
ตรงนี้ผมคิดว่าถ้าเกิดเขาวางจะปรับอาจจะปรับคู่นี้ตรงนี้แล้วให้เสกสรรขึ้นไปตัววนเพราะเสกสรรเนี่ยมีจินตนาการดี
ครับ อืม
อย่างเกมที่แล้วเนี่ยเสกสรรทั้งเล่นเกมรับและเกมรุกเห็นไหมมาช่วยและขึ้นบนเลี้ยงเองส่งได้แต่เนี้ยเขาอาจจะทำงานด้านบนมากขึ้นในการหาจังหวะและจ่ายเพื่อนได้อืม
อืม อืมนะฮะ อันนี้สำคัญเหมือนกันนะแต่ผมดูแล้วแบบเนี้ยเซฟนะ
ครับ save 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 ครับ
เพราะว่าทุกคนเอาจริงๆก็รับได้หมด
ก็ถูกต้องช่วยกันเล่นเกมรับได้สามารถหมุนเวียนได้แล้วก็ใส่ตัวธรรมชาติตัวรับเพิ่มมาอีกหนึ่งคนอืม
อืมอย่า คือไม่เน้น เน้นผล
ต้อง save ไว้ก่อนเพราะเราเล่นกับเจ้าบ้านไงปัญหาคือตรงนี้โอเคเกมรุกอาจจะมีประสิทธิภาพน้อยลงแต่เกมรับมันดีขึ้นก็ต้อง
<laughs> เออ
save ไว้ก่อนเพราะเกมรับที่ดีเนี่ยมันนำไปสู่การเป็นแชมป์อืม
อย่าห้าวนะ
อย่าพึ่งซ่าอ่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปอ่า
<laughs> เอออย่าเพิ่งซ่าอ่ะทางซ้ายพี่เต้ยเปลี่ยนเหรอ
ครับ เปลี่ยนครับ
เป็นชวันวิทย์ใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะว่า
ผมคิดว่าศักยภาพเขาน่าจะดีพอสำหรับเกมนี้เพราะว่าหนึ่งผู้เล่นก่อนหน้านี้อาจจะเขาเรียกว่ามันเหนื่อยมันล้า
อืม
ราชวันวิทย์เนี่ยเขาลงน้อยเขาอาจจะใช้ในงานในนัดนี้ก่อนถึงเจ็ดสิบนาทีหรือจะใช้สิบห้านาทีแรกผมดูว่าต้องใช้เขาก่อนเพราะเขาเลี้ยงไปกับบอลดีเกมรับเล่นดีมีวินัยตามโค้ชสั่ง
อ่า ปืดปาร์ตนะ เออ
เกมรุกสามารถไปบอลได้ดีตรงนี้แหละน่าสนใจอืม
ธนาวุฒิมีโอกาสแล้วเหมือนยังไม่
มันก็เป็นการสลับถ้าผมเป็นอยู่ในโค้ชในสตาฟโค้ชผมอาจจะแนะนำก็ได้ถ้าเป็นตัวผมแต่ว่าสุดท้ายแล้วอยู่ที่เฮดโค้ชจะตัดสินใจอืม
อืม นะฮะขวาครับพันธมิตร
ครับ
เอ่อ มิตซูฮะ
ก็ แน่นอนแหละมิตซูตอนนี้ก็โดดเด่นอยู่แล้วในเกมรุก
อืม
ก็ยังย้ำเสมอว่าเรื่องเกมรับอาจต้องช่วยทีมมากกว่านี้หน่อยแต่อย่างอย่างน้อยก็ยังขาดเขาไม่ได้ในการลงสิบเอ็ดตัวจริงอืม
อืมแต่ก็ยังไม่ได้เห็นโชว์ศักยภาพในเกมรุกมากขนาดนั้นนะ
ครับ
ถูกไหม
ครับ
คือถ้า ถ้าจะแบบจะโชว์ก็คือต้อง ต้องมากกว่านี้จริงๆอ่ะ
ก็ต้องยกระดับเดินขึ้นไปอีกอืม
เออเกมเนี้ยโค้ชวังบอกว่าคือมันต้องโชว์แล้ว
ครับ
นะฮะ และอยากเจอด้วยจะได้วัดกันไปเลยว่าเฮ้ยเราดีหรือเปล่า
ถูกต้องครับ
ถ้าไม่ดีพี่วังตามสไตล์กูยอมรับอยู่เหรอ
พี่วังเขาเป็นคนชัดเจนเขาแมนพออยู่แล้วอืม
เออ เออนะครับ แต่มันจะเร็วไปนะสองนัดสามนัดเองนะ
มันมันก็มันมันก็แล้วแต่ วงการฟุตบอลแล้วกันผมพูดได้แค่นี้ครับ
<laughs> อย่า คนแรกห้านัดเดี๋ยวคนนี้สามนัด
อย่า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 พูดเยอะเดี๋ยวเข้าตัวผมอีกแล้ว
อ่ะ ข้างหน้ายศกรบุรพา
ครับ ส่วนเจ้ามิกเนี่ยครับก็แน่นอนแหละครับว่ามิกเนี่ยก็ต้องใช้งานอย่างต่อเนื่องเพราะว่าเป็นศูนย์หน้าโดยธรรมชาติที่ฝากความหวังไว้ได้อืมแต่อาจจะปรับนิดหน่อยเรื่องของ
อืม เออนะครับ
เกมลุกอาจจะลงมาเยอะไปหน่อยอาจจะต้องมีการปรับหาพื้นที่ข้างบน
อืม
อืม
มันบอลไม่ถึงอะดิไอ้นัดที่แล้วอะ
เข้าใจแต่ว่ามันก็ต้องมีการขึงเขาไว้เหมือนกันอ่า
เออนะฮะก็อยู่ที่รูปแบบแท็กติกของพี่วังแล้วกันนะครับแต่พูดก็พูดเถอะนะครับว่าถ้าหากว่าทีมชาติไทยเราสามารถเอาชนะเจ้าภาพได้และเข้าไปชิงได้นี่ก็คือสิ่งที่เป็นบททดสอบเราอาจจะผ่านเปาะแรกไป
ครับ ครับ ใช่ครับ
ก็ถือว่าอ่ะรู้แล้วว่าทิศทางการทำทีมประมาณไหน
ครับ
ควรจะเป็นยังไงแต่ว่าถ้าหากว่าโอเคเจอกับอินโดแล้วมันไม่สามารถผ่านได้จริงๆนี่มันก็ต้องบอกว่าอาจจะต้องให้ระยะเวลาหรือเปล่า
ต้องให้เวลาครับ คือโค้ชทุกคนเนี่ยต้องใช้เวลา
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยผมอยากให้อดทนอดใจรอหน่อยแฟนๆเพราะว่าอย่าเพิ่งไปไปโหมโรงขนาดนั้นนักบอลก็ต้องใช้สมาธิโอเคแหละนักบอลก็ต้องยอมรับในข้อที่แฟนๆเป็นห่วงเป็นใยแต่ว่าก็ต้องมีสมาธิกลับไปทำงานแฟนๆก็อย่าถล่มเยอะเกินไปก็ช่วยกันหน่อยอ่า
ตอนนี้อยู่น่าจะอยู่ลึกมาก <laughs> ไม่เหยียบติดเท้าเลยเนี่ย
ถึงกับแบตหมดอ่ะแบตโทรศัพท์หมดอ่ะคิดดูต้องเบากันหน่อย
ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวมันจะพูดมันมันเป็นตลกร้ายนะ
อืม
อันนี้ชิกายะห้านัด
อืม
ใช่ไหม
อืม
พี่วังน่าจะไม่ถึงสิบห้าวัน
มันไม่ใช่ขนาดนั้นแหมแตงโมก็คุณก็พูดเกินไปแหม
ไม่คือถ้าแบบทำเกินขนาดนั้นนี่เร็วไป
มันมันไม่มีหรอกผมเชื่อมั่นในตรงนั้นอืม
เออ นะฮะอ่ะยังไงก็ยังไงฝากติดตามพูดกันขำๆเฉยๆนะครับก็นั่นแหละครับสิ่งที่ทีมชาติไทยของเราจะต้องผ่านให้ได้ก็คือเกมนี้นะครับเจอกับอินโดนีเซียนั่นเองนะครับเดี๋ยวก่อนเกมค่อยมาฟันธงกันแล้วกัน
ครับ ครับ ครับ
นะครับอ่ะแต่ว่าตอนนี้ครับนี่เลยอย่าลืมแชมพูอุดหนุนกันได้นะโอ้โหมาแบบจัดคุ้มๆให้เลยเป็นเซตเลย
อืม โปรแรงโปรเร็วฮะ
โอ้ไม่ถึงพันใช้ได้ทั้งปี
ครับ
โอ้โหสุดยอด
แจกได้ทั้งบ้านเออ
สั่งที่ตะกร้าสั่งที่ตะกร้าได้เลยเอาละครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับกด
ครับ
subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวพี่เต้ยแตงโมลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ